สวัสดีครับผม ครับคนเมืองหนาวอีสานดี้แล้วครับผมทางช่อง YouTube ครับ วันนี้พอดีมาส่งของที่ฝั่ง นครหลวงนะครับผม นครหลวง แต่วันนี้เรามาสะดุดตากับเจ้า HiNO ครับ HiNO สองคันหน้าที่จอดเรียงอยู่ตรงนี้ ก็เลยว่าโอ้โหน่ารีวิวมากครับสวยๆทั้งนั้น ครับผมสภาพดีไม่รู้ว่าเขาจอดเหมือนกับ จอดแบบเหมือน เอามาขายมือสองหรือเปล่าหรือว่าจอด เพื่อรอที่จะส่งลูกค้าหรือยังไงนี่แหละครับแต่คือเรามาเห็นเนาะ สวยนะครับเดี๋ยววันนี้เราพามาดูคันแรกก่อน เริ่มจากคันนี้เลย ครับคันนี้ก่อนเพื่อนเลยเนาะ เอ๊ะหรือว่าจะไปคันนี้ก่อน ไปคันนี้ก่อนเนาะ ครับไล่จากซ้ายไปขวาดีกว่า ครับ จากคันนี้เนาะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นเจ้า HiNO เนาะครับเนาะ เจ้า HiNO แต่ว่าอย่างเรามองนี่จะจะเป็นรถนอกครับรถนอกนำเข้า ที่เราดู ครับคันนี้จะสภาพไม่ดี เท่าอีกคันอื่นนะครับ ครับ วันนี้เราจะรีวิวทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกคันนะครับ คันป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าคันครับห้าคัน หกคันกับคันจะรีวิวให้ดูครับผม ครับมาดูก่อนว่ารถนอกคือยังไงคือตรงนี้ครับ เขามีถุงลมมาให้ด้วยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย คือเป็นเหมือนถ้าบ้านเราจะ ที่วิ่งวิ่งเห็นเห็นกันอยู่จะเป็นเปอร์เซียนะครับเนาะ ครับเจ้าเปอร์เซีย เปอร์เซียนี่เป็นหัวอีสุนะครับ ไม่ใช่ HiNO แต่ตัวนี้จะเป็น HiNO ครับ หน้า HiNO เครื่องก็เครื่อง HiNO เลยครับดูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องเดี๋ยว ดูรอบคันก่อนครับ รอบคันก็คือตัวนี้ไม่รู้ว่า มันใส่ล้อเล็กนะครับ เนี่ย เป็นล้อล้อไอ้ ล้อมันจะเล็กกว่าครับเนี่ยครับล้อสิบล้อธรรมดาปกติจะเท่านี้เนาะ ครับขอบอันนี้ขอบยี่สิบสอง แต่ตัวนี้ แปลกมากครับล้อตัวนี้ขอบเท่าไหร่นะ ครับ ตัวนี้เป็นยางสองสี่ห้าครับทับเจ็ดสิบครับ อาร์ สิบเก้า ขอบ สิบเก้าจุดห้า ครับ อาร์ สิบเก้า นะ เป็นยางสองร้อยสี่สิบ ขอบ สิบเก้า ครับ มาเทียบกันขอบสิบเก้าตัวนี้จะเป็นขอบยี่สิบสองนะครับ สิบล้อจะมีขอบยี่สิบกับขอบยี่สิบสอง ครับยี่สิบสองนี่เป็นขอบโลตัวนี้ขอบโล ครับโล โลดิสโตนครับยางดิสโตน แล้วก็จะเป็นยางธรรมดาเนาะยางผ้าใบครับขอบยี่สิบ ครับมาดูตัวนี้ก่อน ครับคันแรกเนาะ สภาพก็ อย่างที่เห็นนี่ครับ สภาพใช้งานไม่เท่าไหร่นะครับแต่คือเขามีถุงลมเนาะ ครับเขามีถุงลมให้ด้วยโอ้โหเบรกสองล็อกครับเบรกสองชั้นเลยครับ ไม่ธรรมดาครับดูมันใช้การไม่ได้แต่ ระบบเขามาดีมากครับ เบรกสองชั้นยังไงครับมาดูครับนี่ นี่ครับจะเบรกสองชั้นนี่ครับ กระปุกลมสองชั้นครับนี่ ถ้าเป็นรถบ้านเราก็จะเป็น จะเป็นตัวมาใหม่ก็เป็น HiNO เนาะจะมี สมมติรถ HiNO ที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นกระปุกลมสองชั้นนี่แค่ล้อเดียวนะครับ ล้อเดียวข้างหลัง ครับมีสองล้อเลย แต่ไม่รู้นะว่ามันมีกระปุกลมกี่ล้อนะ ครับ ดูข้างหน้าครับ นี่ครับ เครื่องครับ โอ้โหเครื่องไม่รู้ว่าเครื่องเท่าไหร่นะครับติดสภาพดีมาก ดูคันที่สองครับคันที่สองสีน้ำเงินโอ้โหบาดตาบาดใจเลยครับ สวยมากครับ คันนี้ครับ ถ้าเป็นผมผมชอบสีนี้นะสีมัน เย็นตาดีครับผม ว้าว ครับ โอ้โห สิงสิบล้อคงจะชอบเลยครับ เป็นหัวนอกนะครับเป็นหัวนอก สวยครับ เหมาะไปทำรถแห่ครับ โอ้โหรถแห่ เหมาะไปทำรถแห่จริงๆนะครับตัวนี้ ครับมาอีกคันที่สองครับเดี๋ยวค่อยเราย้อนไปดูข้างหลังเนาะ คันที่สองไอ้คันที่สองมันคันที่สองครับปีกแมงครับครับ สุดยอดเลยครับ สวยเหมือนกันครับผมหัวสูง ครับสามหกศูนย์นี่เตี้ยกว่าเลยครับบ้านเรา ถ้าเทียบก็จะเป็นซีรีส์เจ็ดนะครับซีรีส์เจ็ดสูงเท่าซีรีส์เจ็ดเลยครับ ว้าว สวยจริงๆครับท่านผู้ชม ดูบันไดขึ้นครับดูบันไดขึ้นนะครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับผมมีโอกาสได้รีวิวครับ ก็มาดูเครื่องครับ ดูเครื่อง ครับเครื่องไม่เต็มเท่าคันแรกนะครับเครื่องไม่เต็มเท่าคันแรก แต่ชุดข้างหน้านี้จะเป็นสองคันหน้านะครับเนี่ย ครับ สองคันหน้า สองคันหน้ากระปุกลมหมดเลย แต่ตัวข้างหลังนี่คานหลังน่าจะเป็นสองชั้น นะครับชั้นเดียวมันจะเป็นอย่างนั้นครับเนี่ย ครับคานหน้าชั้นเดียวมันจะเป็นอย่างนี้กระปุกลมคันเดียวชั้นเดียวเนาะครับเนี่ย ถ้าสองชั้นมันจะเป็นแบบนี้แต่ตัวนี้น่าจะเป็นสองชั้นนะถ้าดูแล้ว ครับ น่าจะเป็น standard นะครับ ชุดนี้น่าจะเป็น standard เลย เพราะว่ามากับเขาเลยนะครับ สุดยอดเลยครับโอ้ต้องมาเห็นกับตาครับ เพราะว่าสีสันนี่เรามองมานี่ก็สะดุดตาเลยครับ เนี่ยครับ ดูมันจะยาวกว่ารถปกตินะครับ ถ้าเรามอง เพราะว่าเขาเป็นสองคันหน้านะครับนะนี่ครับสองคันหน้า ถ้าเป็นบ้านเรา มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้ำหนักคลิกมาก็เท่าเดิมครับห้าสิบตันห้าร้อยเหมือนเดิมสองคันหน้าก็ไม่มีความหมายนะครับ แต่ถ้าไปทุกอ้อยบ้านเรานี่ก็โอ้พอได้ลุ้นครับ พอได้ดึงได้ฉุดอยู่ครับนี่ครับรถคันสีน้ำเงินก็แบบนี้ครับ หน้าก็เหมือนกัน สไตล์เดียวกันนะครับ สไตล์เดียวกันจะผิดเพี้ยนหน่อยก็ถังน้ำมัน ครับชุดหลังก็เหมือนกันหมด โอ้โหเป็นรถเพลาเดียวครับเออนี่ครับนี่มาดูครับนี่นี่ครับ แต่เป็นเพลาเดียวนะครับนี่เพลาเดียวก็คือข้างหลังไม่มีเพลาครับนี่เพลาอย่างนี้ถ้าอีสานเรียกหำเดียวครับหำเดียวเนาะหำเดียว <laughs> เพลาเดียวครับ มามาผิดตรงเดียวนี่แหละครับ ผมได้เพลาเดียวเพลาเดียวคันนี้เพลาเดียวไหมคันนี้ก็เพลาเดียวครับสองคันหน้าเพลาเดียวครับ เสียตรงเดียวนี่แหละครับ ครับ ไปดูคันที่สามเลยครับคันที่สามเหมือนคันแรกครับ ครับเหมือนคันแรกเลยเนาะบักล้อหน่อยครับ ขอบสิบเก้าเอาไปเอาไปบรรทุกอะไรดีนะบ้านเราเนี่ยขอบสิบเก้าเอาไปแจมันบ้างเหรอโอ้กี่เพลาครับมาลุ้นกัน ว้าวสองเพลาครับนี่ครับถ้าสองเพลาจะเป็นอย่างนี้นี่ครับนี่เขาเรียกหำเนาะอีสานเรียกหำมันหำใหญ่มากเลยครับนี่ครับนี่เพลาเดียวก็คือถ้าเป็นเพลาเดียวอย่างคันแรกนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวให้ผมให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่เพลาเพลาแรกมาถึงตรงนี้ครับมาถึงแค่ตัวล้อนี้จะไม่มีล้อจะไม่เพลามาอีกถึงล้อหลัง ถ้าเป็นเพลาที่สองเขาเรียกเพลาเดียว อันนี้คือสองเพลาครับสองเพลาครับสุดยอดเลยแต่เสียที่เป็นขอบขอบสิบเก้าครับไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มได้ไหมน่าจะเพิ่มได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะผมว่าน่าจะได้นะเขาแค่ใส่มา ใส่เพราะเฉพาะงานเขาหรือเปล่าเนาะ รถปกติมันก็ต้องเป็นล้อแบบนี้อยู่แล้วเนาะสิบล้อครับ ครับมาดูอีกคันนี้ครับไอ้นี่ไม่ใช่เราเพลาเดียวนะครับมีแค่ชุดเดียวเลยครับ <laughs> ไม่เป็นสิบล้อแล้วครับถอดออกหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวนี้จะถ้าดูจริงๆเหมือน เหมือนรถทัวร์ครับ แต่ไม่เป็นรถทัวร์ครับ ครับ มีแค่นี้ครับมาแค่นี้ คันนี้ครับไปดูข้างหน้าครับ แต่เป็นระบบถุงลมนะครับผมว้าว สุดยอดเลยครับระบบถุงลมครับ อือแต่ว่าอย่างว่าครับรถเป็นรถนอกนะครับ ครับรถเป็นรถนอกเนาะ รถนอกนี่ก็ทำมาแบบ ระบบเนี่ย เยอะครับระบบเยอะมากเลย เป็นรถนอก นี่ครับ ไปดูข้างหน้าครับ ชื่อน่าจะเป็น ถ้าบ้านผมเรียกเนาะก้าครับก้าตัวนี้อีก้าหัวนอก ครับมีเห็นมีให้ใช้อยู่บ้านเราครับ จะเป็นหน้าอีสุตัวนี้ ครับอีก้าครับ ถ้าใจผมจริงๆก็หืมบอกเลยว่าจะไม่ทิ้งเขาเลยครับ เราจะไม่ทิ้งกันครับถ้ามีเงินมาซื้อเนาะ ตัวนี้นี่บอกเลยครับผมเคยขับครับ เลี้ยงเลี้ยงลูกอ่อนได้เลยครับ ไม่ต้องกล่อมให้นอนครับเดี๋ยวมันหลับเองครับลูกน้อยครับเนี่ย คันนี้ เพราะว่ามันเป็นถุงลม ระบบถุงลมเนาะครับเนาะ นี่ครับ แต่แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ที่เรารีวิวมาเนี่ย เป็นถุงลมหมดหรือเปล่าแต่แต่ส่วนมากหัวนอกจะเป็นถุงลมเนาะครับเนาะ ครับเป็นถุงลมแต่ตัวนี้ดูดูอีกคันหนึ่งครับ คันสุดท้ายครับ สุดท้าย อ๋อคันนี้ จะเก่าหน่อยนะครับเป็น HiNO แหละครับผม ข้างๆเป็นตัวหนังสือจีนเนาะ ครับสภาพสภาพนี่คงจะโอ้โห ช้ำมากเลยครับคันนี้ ช้ำกว่าเพื่อนเลย ครับแต่พระเอกของเรานะครับที่ผม โอ้ยบอกเลยยังไงก็หนีไม่สู้อีก้าตัวนี้ครับ อีก้านี่ครับ แต่มีหำเดียวเพลาเดียวถุงลม อ๋อครับนี่ครับมาดูข้างหน้าครับผม มาดูข้างหน้า ดูร่องรอยแล้วน่าจะมีอีกคันหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับรอยถอดออกไปเนาะ สงสัยเขาถอดออกไปครับ นี่ครับ เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะถอดออกไปครับ น่าจะเป็นสิบล้อเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ว่า ถ้าจะพูดจริงๆความฝันของผมเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเป็นตัวนี้นะ ทิ้งไม่ลงนะครับเนี่ยครับ ก้าครับอีก้าสองคันหน้าครับ ยาวนี่ก็เกือบสิบเอ็ดเมตรแล้วครับถ้าใส่ คอกไปแล้ว แม่อย่างเดียว ข้างหน้าสุดท้ายเนาะ สุดท้ายของเราครับพระเอกพระเอกก็สงสัยจะเป็นอีก้านะครับพระเอก ว้าว โอ้ ขอบคุณเจ้าของร้านเนาะ ที่มีโอกาสได้รีวิวครับ อันนี้อีก้าหรืออะไรครับมันหลงมาครับอันนี้หลงมาครับ อันนี้หลงมา โอ้ อันนี้หลงมาไม่ใช่อีก้าแล้วหลงมา สวัสดีครับผมขอบคุณครับนะครับ ช่องยูทูบเบอร์ครับอย่าลืมกด subscribe ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนในคลิปข้างหน้านะครับผม สุดท้ายแล้วครับ สวัสดีครับ